ทุกคนกลับมาแล้ว ดีใจเปล่า
ได้ยินเสียงอะไร
อะไรอ่ะ
ได้ยิน
อะไรอ่ะต้นมันต้นอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวยีสวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างงอนดิเอ้ยแย่แล้วถ้าเกิดงอนกันอย่างเงี้ยแสดงว่าของฝากคงไม่อยากได้แล้วล่ะมั้ง
อะไรเหรอ มีของฝากด้วยเหรอ
มีของฝากให้ดิ
โห
หนึ่งสองสามนี่
ไอ้อันนั้นอะไร
เล่าให้ฟังก่อนอันนี้เป็น
เป็นผู้อดได้ไพ่สำหรับหน้า
อันนี้คือหนึ่งเป็นเออเราเรียกว่าการ์ดดีกว่าไม่ใช่
คอร์ส
เป็นคอร์ส
ไพ่ เป็นการ์ด
เป็นเป็นคอร์ส
ทะเล
มีความรู้ด้วยนะเป็นชนิดของปลาที่มาลดีฟเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นชิ้นที่ไฮไลท์มากๆคือชิ้นนี้ คือตุ๊กตาปลากระเบนราหูนะคะ อันนี้เขามีเอาไว้ขาย
ปูเหรอป้าโอ
จะเป็นราหูยัง
สี่สิบดอลลาร์ต่อตัว เงินทั้งหมดทั้งปวงนี่เขาจะเอาไปเป็นเหมือนกับว่าทุนการศึกษาให้กับเด็กแถวนั้นหมดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นของขวัญสำหรับสาวๆ Sister Day ที่อยู่ทางบ้านค่ะ
เย
มีความหมายสุดๆ
้
ถ้าคุณยิบเลือกให้
แต่ว่าตอนนี้อากาศร้อนนะ
ค่ะ
ร้อนมาก
มันจะร้อนมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะตอนนี้สองหนุ่มสุดกรี๊ดพร้อมที่จะมาปรากฏตัวในชุดแบบ summer summer แล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับ พี่ Nat Sakdator และพี่โตศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
จางเชิญนั่งค่ะ
นี่
นี่เวลาหน้าร้อนเนาะผู้หญิงก็ใส่เสื้อกล้ามกันใช่ไหมคะ
จ้ะ
อืม
ผู้ชายก็จะเป็นเสื้อกล้ามมากกางเกงขาสั้นมากปกติพี่โตพี่นัทแต่งตัวกันแบบนี้บ่อยไหมคะ
ถ้าจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้ไปเจอใครนะอยู่บ้านพี่ก็จะใส่แบบเสื้อกล้ามบางทีเป็นเป็นบ็อกเซอร์ด้วยซ้ำถ้าเราไม่ออกไปข้างนอกอะไรเงี้
สบายสบาย
นี่ดูเป็น
ยครับ
เหมือนลูซี่เหมือนกันนะ
วันพีซ
นี่
อ่ายังคง
นี่วันพี
ยังเป็นอยู่
คอนเซปต์แต่ภาพเนี้ยเราก็เห็นกับชายหนุ่มปกติธรรมดาแต่ภาพการใส่ชุดบาสกับซัมเมอร์นี่
พี่โต
เอ่อ
คืออะไรคะพี่โตคะ
พี่โตยังไง
พี่โต
เอ้า
คือยังไง
กีฬาหน้าร้อนเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ คือเราเราเล่นกีฬาบ่อยอยู่แล้วถูกไหมครับเวลาอยู่บ้านหรือว่าเวลาเล่นกีฬาเราก็จะใส่ชุดบาสอยู่แล้ว เพราะว่าเสื้อผ้ากีฬาเนี่ยมันจะเป็นมันจะมันจะเย็นกว่า
อืม
อืมมันจะระบาย
ใช่เนี่ยมันจะเย็นมันจะระบายใช่
จะ
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดหน้าร้อนก็ชุดบาสมันระบายดีออกครับ
ระบาย
แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่แบบว่าใส่ชุดบาสอย่างเดียว
แล้ว
แต่คือใส่ชุดบาสคือต้อง match กันทั้งชุด
ไม่
คนนี้เขามีคอล
ค่ะ
คือ
เลกชันของเขา
อะไร
มันมี
ไง
ยังไง
แฟชั่นของชุดบาสด้วยเหรออยาก
มันจริงๆแล้วการการไปเล่นกีฬาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันสนุกพอๆกับการเล่นก็คือการอุปกรณ์นั่นเอง
อุปกรณ์
อืม
ใช่ตั้งที่ เราก็จะสะสมเสื้อบาสรองเท้าบาสเสื้อของคนนี้รองเท้าของคนนี้มันคือมันจะเป็นเซตของมัน
ค่ะ คือสมมติว่าเห็นเขาแบบไป dunk บอลอยู่ที่ไหน คือต้องมาทั้งเซตอย่างนั้นเลยใช่ป่ะคะ
ไม่ไม่ขนาดนั้นครับผมถือว่าน้อยว่ามีคนเยอะกว่านี้อีกครับ
นี่ก็เป็นรองเท้าและเสื้อ
ค่ะนี่มาแล้ว
นี่รองเท้าเสื้อครับ
บาส
คือนี่ก็คือเสื้อบาสของแต่ละทีมที่ผม
ค่ะ
ค่ะ
สะสมไว้ ทีมที่ผมชอบจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อที่ตัวใส่อยู่ครับ
อืม
ค่ะ
ทีมที่เราชอบจริงคือเสื้อสีแดงข้างๆ
ตัว
เจมส์เห
อ๋อใช
หลังสุด
รอคะ
่เจมส์
อันนี้เป็นของทีมอะไรอะคะ
อ๋อ
เป็นของไมอามี่ฮีทครับผมเป็นเป็นแชมป์สองปีซ้อนแล้วครับ
จ้ะรู้เลยว่าเป็นแฟนตัว
อืม
ครับ
จริง
คือเป็นเรื่องที่แบบไม่ไม่ไม่ใกล้เลย
แล้วดูภูมิใจในการบอกด้วย
คือยกตัวอย่างจริงๆแล้ววันนี้
ไม่รู้จัก
อันนี้ใส่ผิดจริงๆถ้าเกิดเลเกอร์อันนี้คือเป็นรุ่นพิเศษของเลเกอร์คือข้างหนึ่งข้างหนึ่งสีเหลืองข้างหนึ่งสีม่วง
น่ารักเนาะ
อ๋อ
มันจะเข้า
ไม่คิว
แม่
ว้านี่น่ารักค่ะ
น่ารักมากเลยพอมาต่อคนถัดไปคือคนเนี้ย
ใช่
ครับ
ค่ะ
พี่นัท พอพูดถึง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่พิเศษ
ค่ะ
เพราะว่าซัมเมอร์เนี่ยก็จะมีการแบบส่วนใหญ่สาวๆเขาก็จะมีการติดต่อถ่ายแบบชุดว่ายนงชุดว่ายน้ำซึ่งพี่นัทก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีการติดต่อเข้ามา
อืมอืม
นี่นัดจะโชว์เหรอครับ
เรามีมาอวด แค่อันนี้ก็พอ
อ่าเมม
เอ
อ๋อแล้วอันนั้น
อ
เซล
นี่รู้แล้ว
ที่เคยถ่ายไว้ครับ
อ๋อ
ทำไมรู้แล้วทำไมบอกว่าถึงมีคนมาทาบทามเยอะมากเขาต้องเห็นหนังสือเล่มนี้มา
ว้าว
มันมีแพ็กไงถ้าถ้าผู้หญิงอยากอยากแบบมีแพ็กบ้างอะพี่นัท
แล้วแน่เลย
เออ
อยากแบบ
มันมีมีมีท่าครับมีท่า
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
ผู้หญิงมีแพ็กได้ป่ะครับ
โชว์เลยเหรอ
มันจะใช้เราจะใช้แบบเก้าอี้หรือโต๊ะเล็กๆก็ได้ครับ
อ๋อเออดีดีเต้ย
ท่านี้มันจะแบบ
จัดการละ
เราจะอย่างเงี้ยแล้วก็
เฮ้ย
อ๋อมันนอนแฟลอ๋อ
ฮึบ ฮึบเนี้ย
โอ้ยากไปอ่ะ
ฮึบ
โอ้ทำไม่ได้
แล้วมันจะสั่นเลยอ่ะ
โป๊บท้อโป๊บแพ้
แต่มันจะแบบมันจะเก่งเก่งท้องมาก
พี่นัท พี่นัทหนูหนูทำบนเตียงได้เปล่าอ่ะ
แบบนี้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรนะครับ
ตี
มันมันนิ่ม
มันไม่ได้หรอ
นิ่มไป
ไป
บนเออบนเตียงมันจะนิ่มไปมันต้องเป็นพื้นที่แบบ
ใช่
มีมีความเรียกอะไรความแข็งนิดนึงแต่ว่าไม่ไม่ต้องแข็ง
แบบเสื่อเสื่อโยคะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าอ่า
ขนาดนั้น
นี่คือทริคการออกกำลังกายนะคะ
ครับ
ใช่
ง่ายๆกระชับหน้าท้องแบบสวยงาม
หน้าทำการ
และถ้าหน้าร้อนแบบนี้เรากลับมาเรื่อง summer
มีอีกหนึ่งอย่างที่แพรอยากมาแนะนำค่ะ ที่เรียกได้ว่าเหมาะกับหน้าร้อนและก็เหมาะกับพี่นัทและพี่โตด้วยค่ะ
นี
นี่่เป็นยังไง
โอ้
โอ
บ้าง
ยน่ากิน
้
เมนูคลายร้อนของเรานะคะ
เหมาะกับหน้าร้อน
เป็นไอศครีมแท่งเจลาโต้นะคะ จาก Stick House นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เย
อู้
น่ากิน
น่า
่
ไหม
กินมากเรากินเลยได้ปะ
ใจเย็นๆ ขออธิบายจุดเด่นก่อน
มีรสอะไรบ้าง
ค่ะ
สำหรับจุดเด่นนะคะของ Stick House นี้นะคะ
<laughs>
เขาก็จะทำเป็นแท่งแยกเป็นเอ่อเจลาโต้แบบครีมนะคะ แล้วก็เจลาโต้แบบผลไม้
อืม
ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาใช้ผลไม้สดหมดเลยและ
เฮ้ยพี่แพร
และถ้าสำหรับใครเนี่ยอยากจะแบบใส่ชื่อลงไปให้กลายเป็นของของตัวเอง สามารถทำได้ด้วยนะคะ ไปที่ร้านเนี่ยอย่างนี้เรามีตัวอย่างนะคะ เป็นไอศครีมเจลาโต้ที่เขียนคำว่า
อืม
Sister Day มาด้วยน่ารักไหม
Sister Day
ดีดี
น่ารักมาก
ก็คือเป็นแบบไอศครีม ดี ไอ วาย ตามเราได้เลย เป็นยังไงสำหรับเมนูคลายร้อนที่แพรเอามาฝากกันอร่อย
ดีมาก
ดีจัง
ไหม
ดีมาก
เลย
และสำหรับสาวๆที่อยากทานนะคะ เดี๋ยวท้ายรายการเนี่ยเดี๋ยวเรามีมาแจกกัน และที่สำคัญอยากไปลองด้วยตัวเองไปได้เลยค่ะที่พารากอนกับร้าน Stick House ค่ะ
พวกเรายังกินอยู่แต่พี่นัทกินหมดแล้ว เพราะว่าช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวพี่นัทกับพี่โตจะมาส่งเพลงเพราะๆให้พวกเราฟังค่ะ
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที You know I'm a sister, sister girl, yeah.
ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟังเธอ ได้ยินแต่เรื่องของเขา ชื่อของเขาที่เธอ บรรยายออกมา อยากจะคุยกันให้นานกว่านี้ หัวใจมันกลับอ่อนล้า ได้แต่เพียงอ้างว่า ไม่มีเวลา จะคุย
แต่นี่คือซิงเกิลล่าสุดของพี่นัทยิ่งคุยยิ่งเหงา
ใช่ครับยิ่งคุยยิ่งเหงา
ซึ่งพี่นัทมีส่วนในการแต่งทำนองด้วย
ใช่ครับก็เพลงนี้
ตอนแต่งนั้นมันยังไงคะพี่
เพลงนี้มันเหมือนเกิดขึ้นตอนคืนคืนหนึ่งที่เราอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมกลางคืนกับกลางวันมันมันต่างกันขนาดนี้อะไรเงี้ยมันก็รู้สึกเหงามากที่อยู่ในห้องคนเดียวอะไรเงี้ยครับก็เลยไปนั่งเล่นเปียโนแล้วก็ค่อยๆเล่นออกมาเป็นเมโลดี้อย่างนี้อืมื
อ มส่วนใหญ่เนาะเวลานักดนตรีเขาแต่งเพลงออกมามักจะแต่งจากเรื่องจริงของตัวเองทั้งนั้นเลย
นี่แหละ ครับ
ใช่
อย่างพี่โตก็
ใช่ครับ
เออเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กเล่นเปียโนตั้งแต่สามขวบใช่ไหมคะเล่นยังไงวะตอนนั้น <laughs> แต่ว่า
เล่นสามขวบครับ
สามขวบเราทำอะไรอยู่
ตอนนี้สั้นๆอยู่ครับ
เล่นยังไงวะ
วิ่งเตะทรายอยู่
นิ้วนิ้วสั้นๆนะครับแล้วคุณพ่อก็จับมาสอน
โอ้ยน่ารัก
ทีละนิ้วทีละนิ้วแต่ว่าประเด็นที่อยากถามคือเรื่องของเพลงที่แต่งเอง
อืม
ครับ
ได้ข่าวว่าแต่งเพลงจีบสาวเองครั้งแรกตอนมต้น
นั่นไง ทำไม ทำไมเรื่องการแต่งเพลงรับแรงบันดาลใจของนัทก็ฟังดูดีนะแบบเหงา
<laughs> เหงาเหงาเหงา
อารมณ์แบบของผมดูเป็นแบบอ๋อแต่งเพลงจีบสาว
ไม่
เฮ้ย
จุดเริ่มต้น
มันจริงไหมยังไง
เป็นแรงบันดาลใจไงเป็นแรงบันดาลใจ
ไม่แต่แต่ผมต้องยอมรับว่าผู้หญิงก็เป็นเหตุผลดีที่สุดถ้าเราแต่งเพลง
<laughs> โอ้โห
พูดอะไรก็ดีปะ
แล้วนั่นเขินเองเขินเอง
ประโยคแบบ ประโยคแบบพระเอกมากเลย
อยากจะรู้ว่าตอนนั้นน่ะแต่งสถานการณ์เป็นยังไงแต่งเพลงที่ชื่อว่าอะไรแล้วก็แน่นอนอยากให้ร้องให้ฟังหน่อย
อ๋อเพลงนั้นเหรอครับคือเพลงแรกที่แต่งเนี่ยผมตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณแบบสิบเอ็ด
อืม
สิบสอง สิบเอ็ด สิบสองขวบอะครับแล้วก็ เราอยู่โรงเรียนแค่ประถมแล้วเราเราแอบแอบชอบ
ตอน ปหกอ่ะ
เขาเป็นใครแอบชอบใครพี่โต
แอบชอบผู้ผู้หญิงในโรงเรียนนี่แหละครับ
ไอ้
ระหว่างพักคาบเรียนเนี่ยมันจะทุกคนต้องออกมาล็อกเกอร์หยิบหนังสือไปเรียนต่ออีกที่หนึ่งครับข้างหลังแบบเราเปิดล็อกเกอร์อยู่เดินเฉียดมาก็
อืม
ไอ
รู้สึกดีละ
้
<laughs>
สิบเอ็ดสิบสองแต่งเพลงเราด้วย
เขินเลยอ่ะ
เราก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาอยู่ในอัลบั้มแรกของผมด้วยครับ ชื่อเพลงว่าเฉียดนะครับ
อืม
จริงเหรออ๋อ
ชอบมากชอบมาก
เฉียดหลัง
อยากจะบอกให้เธอเข้าใจ ว่าภายในของฉันหวั่นไหว เมื่อเวลาที่ได้อยู่ใกล้เธอ ใกล้เธอ แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ข้างในใจ ไม่กล้าเสนอ โดยเฉพาะตอนเธอเฉียดมา ใกล้ๆอะไรครับ
เออ
อ่า
เมื่อกี้มียุงบิน
เชียร์
ยุงบินเฉียด
สิบเอ็ดสิบสองแต่งได้ขนาดนี้นะน้องยิมน้องเต้ย
สุดยอดมากเลยอ่ะสองคนนี้มาด้วยกันเหมาะมากนะแต่ละคนเอ่ออย่างพี่นัทเนี่ยความจริงแล้วอ่ะตอนขึ้นเวที
เก่งมากพี่โต
เอ เอฟ อ่ะก็เคยร้องเพลงพี่โตนะ
อ๋อหรือ
ใช่ครับ
ใช่เพลงที่เพลงที่พี่โตพูดถึงเมื่อกี้ด้วย
เป็นเพลงที่ทำให้เราเกิดเพลงหนึ่งเลยนะ
อ่
ใช่
เอ
า
ค่ะแนะนำเลย
อเป็นเป็นวีค เอ่อวีคนั้นร้องเพลงรักเธอครับ
เราเข้าไปด้วยเราเข้าไปในบ้านด้วย
เออเออใช่โตเข้าไปสอนในบ้านด้วยวีคนั้น
เจอกันครั้งแรกปะ
เรารู้สึกเขินมากเพราะรู้สึกเพราะวัยวัยเดียวกันหมดเนี่ยมีนัดเราก็รู้ว่าเป็นเพื่อนกันนะเราแค่เราก็คือโตก็บอกว่าคือร้องเป็นตัวเองเลยอะไรเงี้ย
<laughs> เออแล้วก็วีคนั้นทำให้แบบได้คะแนนสูงสุดในวีคนั้นด้วยเออร้องเพลงของโตใช่ครับแล้วก็ทำให้แบบแฟนคลับเราก็เลยแบบชอบโตไปด้วยอะเพราะเพลงโตทำให้เราแบบ
โอ้ เพราะว่าเพลงนี้ใช่ไหมคะ
อะไรได้ได้อันนี้ส่งเหมือนกัน
คะแนนดีอะไรเงี้ยเออ
ขอบคุณนะฮะ
อันงั้นขอฟังหน่อยดีกว่าค่ะขอฟัง
มา
อ่ะ
ย้อนรอยย้อนรอยหน่อย
ครับ
เป็นเวอร์ชั่นพี่นัท
อ่านปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง และจะเป็นอย่างนี้ กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไหร ไม่ต้องกลัวว่าฉัน จะรักใคร
เราไม่มีไว้
ไม่ต้องห่วงว่าฉันเปลี่ยนหัวใจฉันจะเป็นอย่างนี้จะ ตลอดไป
น่ารัก น่ารัก
น่ารักมาก
เพลงนี้ช่วยเราไว้เยอะนะฮะ <laughs> ขอบคุณโตมากด้วย
เราโอ้ไม่เลย ไม่ครับ
อันนี้ก็เป็นเพลงที่ทำให้พี่นัทได้ได้มี moment ดีๆค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ส่วนมาทางพี่โตบ้างพี่นัทร้องเพลงของพี่โตแล้วอยากให้พี่โตร้องเพลงของพี่นัทบ้างค่ะ
อืม ครับ
เฮ้ยเอาเลยเหรอคะ
<laughs> เอาเลย
<laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ร้องเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
พูดถึงนัดแล้วก็เราเราทุกคนผมว่าทุกคนต้องนึกถึงเพลงนี้ครับ คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
เฮ้ย
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆพอรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี
โอ้
คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
ช่วยพูดให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ต้องการได้ยินบ่อยๆ ว่าคิดถึงกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ลองได้ทั้งเวอร์ชัน
เออ
และเวอร์ชันพี่แพรว
เมื่อกี้เขา feat กันแล้วแต่ว่าเรามาเจอกันในธีม
ครับผม
summer ทั้งพี่ๆทั้งคู่ค่ะ
ครับผม
ถ้าเราลองให้พี่ๆร้องเพลงเกี่ยวกับให้เราฟังเหมือนริมทะเลริมชายหาด
เฮ้ย
อ่
เหมาะกับหน้าร้อนได้ไหม
อืม
า
อ่ะ
แต่งให้หน่อย
ให้แบบเหมาะกับ
เหมาะกับ Sister Day ไหม
เหมาะกับ Sister Day ครับ
ยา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 
เอาเฉพาะรายการนี้เลยนะครับ
กระดาษกระดาษกระดาษ
ผมว่าเราเราแต่งอะไรให้ให้ใหม่สำหรับรายการดี
เออ
ได้ค่ะ
กว่า พูดถึงความน่ารักความสดใสของพิธีกรทั้งสี่ดีกว่า
ใช่ถ้าพูดถึง Sister Day ก็จะต้องนึกถึงพิธีกรทั้งสี่
เฮ้ยฉันยังอยู่ ในหมวดสดใสเหรอ
ใช
ใช่
่
แต่ว่าก่อนเล่น
ครับ
ครับ
เราแต่งให้สี่สาวถูกไหมคะ
ครับผม
ครับ
ไอเขาเรียก
อีมานี่
ไออีมาแล้ว
อีมาแล้วอีมาแล้ว
ขอเชิญน้องแพรนั่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อโอเค
ฟังเลยดีกว่าค่ะ เขินจัง
ทุกอาทิตย์ตลอดมาดู Sister Day ซ้ำไปมาดูที่ไรก็ไม่เคยเบื่อสักที
ยิบโซเตยก็น่ารัก
เจอแพ้แล้วใจตึกตัก
แต่อกหัก เพราะโอปอจะแต่งงานแล้ว no no no
ว่า
ไม่แต่งอะไรก็ดูดีกันทุกคน
ไม่ต้องแวกคนก็ดูดี จนได้ใจ
สายตาคู่นั้นที่มองมา พาให้ฉันจิ้นจนกระจาย
เข้าใจเมื่อได้รัก
เธอ
เธอ
แล้วกลายเป็นเพลงที่แบบว่าคล้องจองอย่าง เขาท่า
เลิศมาก
เออ
มากๆ
อ่ะเรา
มันน่ารักม
ใช่ครับ
เราชอบที่มี
าก
คือ
จุดจุดพีคของเพลงด้วย
ถูกต้อง
คือแว็กขน
ไม่
ป้าโอบ
โป่งแต่งงานยังไม่เท่าแว็กขนนะ
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง อันนั้นไคลแม็กซ์เลยอ่ะ
คือคือไม่ต้องว่าขนก็ดูเนียนฟิตได้ใจครับ
โอ้
เออ เจ๋งมากอีกครั้งปรบมือดังๆให้พี่โตพี่
ย
ขอบคุณครับ
นัทค่ะ
ระบุเข้าไปในประวัติการ
แหม
ของรายการเราหนึ่งเพลง
เออเราชอบมากเพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบที่สุดแต่ว่าไม่ได้จะทำให้ช่วงหน้าจะเบาขึ้นนะคะเพราะว่ากล่องแห่งความลับของพี่โตกับพี่นัทอยากรู้ว่าคืออะไรติดตามช่วงหน้า
ไม่พูดอะไรก็เข้าใจ กันทุกคำไม่เคยต้องถามก็ตอบมา
You know I'm a sister, sister girl, yeah. What's the naughty girl?
และตอนนี้พี่โตกับพี่นัทยังอยู่กับ Sister Day ค่ะ
เย้
อย่างที่สัญญาว่าเราจะมาเปิดกล่องแห่งความลับกันซึ่งกล่องแรกอยู่ตรงนู้นค่ะ
ครับ
เปิดเลยนั่นคือ
นี่ค่ะหนึ่ ง สองสาม
นัดสามเสียง
แรน นัดสามเสียง
ในนี้มี พี่ป้างมีใครบ้างคะมี
พี่ป้า
คุณอัศนีวสันต์
อัศนีวสันต์แล้วก็น้องต้นธน
และอีกคนหนึ่ง
ต้น
สิทธิ์
อ่
คุณต้น
รุ่นน้องเรานะครับ
าแปลว่าพี่นัทสามารถเรียนเสียงได้ทั้งสามคนแต่ว่า
จริงเหรอ
ไม่
ขอบอกว่าอันนี้เราไม่ได้เล่าเองให้ทีมงานฟังนะมีคนอื่นไปเมาให้ฟัง
จริงเหรอใครอ่ะ
จริงเหรอ แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ร้องเพลงของทั้งสามท่านเนี้ยอาจจะง่ายไปจะให้ร้องเพลงของพี่นัทค่ะแต่ว่าเป็นเสียงของทั้งสามท่านนี้
ใช่
เออ
เพื่อเป็นการ
แล้วเดี๋ยวเรา
อ๋อ
แบบ
จะมา
ยาก
เอ
เล่นเกม
มาก
จริงเหรอ
อ
กันว่าเป็นเสียงใคร
ยากกันเนี่ย
ผมขอพี่ป้างกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะพี่ป้า
ไม่เดี๋ยวเราจะสลับไปภายในเพลงเดียวกันนี่แหละอืม
ได้เลย
เฮ้ย
แต่ว่าต้องขอบอกว่าคือไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่นะฮะแต่ว่าคือเราชอบไงชื่นชอบ
เออลบหลู่
เพราะว่าคือคนที่เราจะมาเรียนได้คือเขาต้องมีสไตล์ชัดเจนนึกออกปะต้องมีเอกลักษณ์
อ่า
ผมเป็นไอดอล
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกคุณ
ไปเลยดีกว่าค่ะ
ฟังเลยฟังเลย
ยากอะ
เอาพี่ป้างมา
เอายิ่งคุยยิ่งเหงานะฮะเป็น
โอเค
คุยกับใคร
เวอร์ชั่นสามเสียงนะครับเดี๋ยวดูว่าเป็นใครร้องบ้างละกัน ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟังเธอ ได้ยินแต่เรื่องของเขา
อันนี้ชอบ
เรื่องของเขา
อันนี้ชอบ
ที่เธอ บรรยายออกมา อยากจะคุยกันให้นานกว่านี้แต่หัวใจมันกลับอ่อนล้า
ad-lib ad-lib
ได้แต่เพียงอ้างว่าไม่มีเวลาจะคุย <laughs> ประมาณนี้ครับ
โอ้
เฮ้ยเราแยกออกหมดเลย
เก่งมากเก่งมาก แต่เราอยากรู้ว่าพี่นัทสามารถเรียนเสียงพี่โตได้ไหมคะ
ชอบชอบ
โตเหรอโตไม่ได้อ่ะ
โอ้ยอีกแล้ว
พี่โตเขามี
โตเสียงน่ารักไง
เขามีความเฉพาะตัว
โอ้โห
โตเขา
ของเขา
แบบ
จะเสียงโต
บางอย่าง
อบอุ่น
ไม่ได้เสียง
เขาจะเสียงกลมๆน่ารัก
ไม่ได้เสียงน่ารักเลย
ฟังแล้วอบอุ่นพี่โตจริงๆพี่โตชวน
อ๋อเหรอครับ
เออ
เราไปทำเรื่องไม่ดีเราก็ไปเพราะรู้สึกว่า ดีดีว่ะพี่โตชวนแบบ
ได้บอกพูดจาอะไรก็น่า
รู้สึกว่า
พูด
เชื่อถือ
แต่ว่าใช่ว่าพี่โตจะไม่มีความลับ
อ่า
ครับ
ผ่านกล่องนั้นไปแล้วกล่องนี้จะเป็นใครได้หนึ่งสองสาม
โต
โตชู
ชูโมบิล
คือผมผมเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าชอบรองเท้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วหลังรถเนี่ยจะมีรองเท้ากีฬาเต็มไปหมดเลย
อื
อืม
อ่า
ม
เพราะว่าผมเป็นคนชอบออกกำลังกายคราวนี้สิ่งที่มันตลกก็คือ
ค่ะ
รถมัน กระโปรงรถมันกว้างนะครับแต่ด้วยความที่มันกว้างแล้วคุณวางรองเท้าคุณก็จะวางได้นิดเดียวเพราะว่าพอวางปุ๊บเพดานมันว่างถูกไหม
ค่ะ
อ่า
ครับ
อ่า
ผมก็เลยให้ช่าง
ทำการ modify
ทำงาน modify ครับทำเป็นชั้นรองเท้า
เฮ้ย
อืม
พี่ต่อจริงจังมากอ่ะ
เปิดออกมาเหมือนเวลา
เจาะเป็นสกรูเลยเจาะเป็นสกรูแบบเปิดแล้วปุ๊บมันจะเป็นชั้นวางรองเท้าเป็นนั่งร้านอะไรวางมันก็ได้
เฮ้ย
มันมันคือการใช้พื้นที่อย่างเป็นประโยชน์
พีคมาก
การใช้สอยพื้นที่ครับเราก็เลยจะมีชั้นสองวางรองเท้าใช่ครับก็จะมีชั้นล่างวางรองเท้าอย่างน้อยก็วางได้จากวางได้ห้าคู่อย่างเงี้ยก็วางได้สิบคู่ละ
โห
ยังไม่รวมกองรองเท้ายัง
เออ
วันนี้
ไม่รวมลูกบาสลูกบอลที่อยู่อีก
ถ้าถ้าเป็นหนังบูก็เปิดมามีปืนแบบนี้
วันวันนี้
ใช่
ที่แบบ
พูดขนาดนี้แล้วเราตามไปดูรถพี่โตกันดีกว่า
โอ้
เฮ้ย
ย
พี่แพร
ทำอะไรรถคนอื่นเขา
ฮะ เปล่าก็เราจะมาเจาะลึก
เสียงสั่นเสียงสั่นเสียงสั่นทำไม
ก็เราจะมาเจาะลึกรถของโตใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องของแบบชั้นวางรองเท้าเราก็มา survey ให้ก่อนไง
ไหนพี่โตคะนำเสนอเลยค่ะ
ทำไมกระเป๋าใบนั้นเป็นขุยอย่างนั้นน่ะ
ก็อยากบอกว่ามันเลิศมากอ่ะ
พอเราวางรองเท้าเนี่ยมันก็จะมี
ได้แค่นั้น
เออมันก็จะแบบ
มันจะมี space โล่งอยู่ข้างบน
สเปซโล่งๆซึ่งวางอะไรไม่ได้เลยเราก็เลย
ใส่ถังแก๊สเนี่ยถังแก๊ส
สั่ง เราก็เลยให้ให้ช่างที่บ้านครับที่เขา เขาเขาไปซื้อใช่ครับวัดมาซื้อบอร์ดนะครับแล้วก็ตัดแล้วก็ตอกตอกเป็นหมุดขึ้นมาเลยอยู่ข้างหลังมันก็จะวาง
ต่อให้ ค่ะ
โอ
รองเท้าได้ข้างบนอ้ยู่นี่ครับ
มันตอบโจทย์สำหรับรถที่แบบวางรองเท้าเรียงๆๆข้างล่าง
คือเพราะว่ามันก็ได้มีไม่งั้นไม่งั้นมันก็เละหมดนะครับมันหาไม่เจอก็เลยเอาวางอย่างนี้แหละ
เอ้ย
อ๋อ
บอลไอเดียสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้แน่นอน
ค่ะ ตอนนี้ค่ะเรามีความสุขกับพี่นัทพี่โตมาตลอดหนึ่งชั่วโมงแล้ว
อืม
ครับ
ฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าถ้าอยากติดตามผลงานต่อไปเราจะตามอะไรได้บ้างเอ่ย
อ่ะครับก็ขอฝากซิงเกิลใหม่นะครับที่วันนี้ร้องให้ฟังไปแล้วกับเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงานะครับส่วนใครอยากติดตามผลงานของผมก็ทั้ง Facebook Fanpage Twitter Instagram ชื่อเดียวกันเลยครับ แอท ณัฐศักดาทรครับอืม
พี่นัทค่ะพี่โตล่ะค่ะ
ครับผมนะครับ ครับผมก็ จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครับผมครบรอบสิบปีที่อยู่ในวงการเพลงนะครับชื่อคอนเสิร์ตว่า
เฮ้ย
The Piano Man Concert นะครับ
ใครเป็นแฟนพี่โตพลาดไม่ได้นะคะสิบปีในวงการเพลงแล้ววันนี้
ครับผม
Sister Day ขอบคุณพี่นัทแล้วก็พี่โตค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ได้แต่กักตลอดสม่ำเสมอตลอดไม่ยอมให้ฉันได้เดินจากเธอไปไหนและ